สวัสดีครับ ผมเจรัตกิจโสพลพิบูลกิจจาก Winner Property ครับ ครับ สำหรับ บ้านหลังนี้นะครับต้องเรียกว่าบ้านในฝันนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยชอบบ้านหลังนี้มากนะครับจริงๆตั้งแต่สมัยก่อนที่ตั้งแต่ Land and House เนี่ยได้ออกโปรเจกต์ VIVE นะครับเป็นบ้านสไตล์แบบ Viva นะครับซึ่งบอกว่าชอบมากและโดยเฉพาะที่เรื่องของทำเลเนี่ยอยู่หลัง MEGA BANGNA นะครับก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันไม่ว่าจะเป็นอีเกียนะครับร้านค้าต่างๆนะครับเซ็นทรัลนะครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆมีโฮมโปรคือเรียกว่าอยู่แถวนี้เนี่ยสะดวกสบายครบครันมากๆเลยนะครับ และนอกจากความน่าสนใจของตัวบ้านแล้วนะครับก็เรื่องของทำเลเนี่ยเราต้องบอกว่าเดินทางสะดวกนะครับทางด่วนโทเวนะครับแบบเพียบพร้อมแล้วก็ที่สำคัญคืออยู่ใกล้แหล่งที่เป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น Concordia Verso D Prep นะครับซึ่งต้องบอกว่าสะดวกมากลองนึกถึงภาพนะครับว่าการที่ลูกของเราเนี่ยไม่ต้องอยู่บนท้องถนนคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นขนาดไหนครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับในตัวบ้านนะครับแล้วก็บริเวณบ้านเป็นยังไงบ้างตามผมมาเลยครับในส่วนแรกเนี่ยก็จะมีเป็นโซนจอดรถในร่มนะครับสามารถจอดได้ในร่มเนี่ยสามคันจริงๆตรงนี้เรามีการต่อกันศาสตร์ออกมาเนี่ยตรงนี้ก็สามารถจอดได้ถึงห้าคันหกคันเจ็ดคันเลยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าพื้นที่บ้านเนี่ยค่อนข้างกว้างและมีพื้นที่ใช้สอยนะครับถึงสามร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรถือว่ากว้างแล้วก็ฟังก์ชันดีมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านสองชั้นเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับนอกจากว่าพื้นที่ที่กว้างแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนแรกนะครับที่เราจะเข้ามาเจอเลยเนี่ยสระว่ายน้ำนะครับเป็นแบบ private pool นะครับไม่ต้องไปแบ่งใช้กับใครด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าแบบน่าสนใจมากเป็นแบบสระแบบสระน้ำล้นนะครับในส่วนของสระว่ายน้ำเองเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถ connect ไปกับ living room ได้นะครับแล้วก็โซนห้องนอนด้านล่างนะครับน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปดูมุมมองจากด้านในด้วยโอเคเดี๋ยวเข้าไปเลยครับ เข้ามาในส่วนแรกนะครับจะมีโถงเล็กๆนะครับที่เป็น ตู้เก็บรองเท้านะครับที่จำนวนไม่เยอะมากไม่มีกลิ่นไม่มีฝุ่นมากเนี่ยเราก็เก็บไว้ด้านนี้นะครับแล้วก็มีตู้ที่บิวไว้นะครับในส่วนที่เราเข้ามานะครับก็จะมีประตูบานใหญ่เป็นของ Lexil นะครับเป็นคุณภาพเลยนะครับดีมากมีระบบป้องกันขโมยแล้วก็พวกระบบไฟต่างๆก็อยู่ตรงนี้เข้ามานะครับเราจะเจอกับ living room นะครับเป็นแบบ high volume สูงมากเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ chandelier ตรงนี้เนี่ยก็คือถือว่าเป็นโถงกว้างแล้วก็ไม่อึดอัดนะครับถ้าเรามองตามมาเนี่ยด้านนี้เนี่ย เป็นสระว่ายน้ำนะครับที่เชื่อมโยงกับ living room เข้ามาด้านนี้บิวเป็นตู้แล้วก็ชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ไว้ให้นะครับ ส่วนโซนถัดมาก็จะมีห้องน้ำสำหรับแขกนะครับซึ่งข้อดีก็คือจะไม่ยุ่งกับใครนะครับ living room เนี่ยก็จะ connect ไปกับตัว dining area นะครับตรงนี้ก็จะเป็น pantry นะครับ จัดเตรียมอาหารไปซื้อของจากข้างนอก ผลไม้อาหารขนมนะครับแล้วก็มาจัดเตรียมตรงนี้ได้ ไม่ต้องไปเข้าไปในครัวนะครับ มีตู้เย็นนะครับ แล้วก็เตาต่างๆ ตรงนี้มีบิวไว้ให้เลยอย่างครบถ้วนนะครับ ก็เรียกว่าน่าสนใจ ตรงนี้ที่ผมก็ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราจะเห็นในส่วนของครัว ตรงนี้ถ้าเรามองผ่านมาตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็มีส่วนทั้งระบายอากาศ มีส่วนเชื่อมโยง บางทีอาจจะมีลูกๆนะครับ เล่นอยู่รู้สึกสบายใจที่เห็นเขาอยู่ในสายตาได้นะครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เก็บกลิ่นด้วยนะครับ เพราะว่าทำประตูกระจกไว้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูตรงนี้เนี่ยส่วนตัวชอบตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยตรงนี้อยากได้นะครับ ห้องนี้มาเพื่อเป็นห้องทำงานนะฮะ มองตามไปตรงนี้เราแบบสระว่ายน้ำเรานั่งทำงาน ดูวิว อากาศเย็นๆ เหมือนเราอยู่แบบบ้านพักตากอากาศตลอดทั้งปีเลยนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ และที่สำคัญครับ ด้านนี้ก็ยังมีทั้งวิวสวนนะครับ วิวสระว่ายน้ำ มีบิวชั้นวางไว้นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียว ชอบตรงนี้มาก ถ้ากรณีเราซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ เราอายุมากขึ้น เราไม่อยากจะขึ้นไปนอนชั้นสองแล้ว ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะครับ วางเตียงขนาด หก ฟุตได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ มีโซนอาบน้ำโซนโถสุขภัณฑ์นะครับ ดีมากเลยครับครับ ตอนนี้เราก็จะขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ บันไดเนี่ยสวยมากเลยนะครับ มีชานพักด้วย ตรงนี้นะครับเราก็จะมีชานพักขนาดใหญ่เลยนะครับ แต่ละขั้นบันไดเนี่ยต้องถือว่าเดินได้สบายนะครับ ตกแต่งนะครับ มีแอร์แบบคาสเซ็ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พาไปชม Master Bedroom กันก่อน นะครับ เข้ามาในส่วนของ Master Bedroom นะครับ กว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดีไซน์ทำได้หลายอย่าง เราอาจจะทำเป็นโซนอ่านหนังสือทำงานหรือว่า relax ถ้าเราจำเป็นต้องใช้พื้นที่ แต่จริงๆค่อนข้างอยากแนะนำให้เปิดโล่งไว้นะครับ เพราะว่ามันจะ connect กับวิวสระว่ายน้ำแล้วก็สามารถรับแสงเข้ามาได้ เราก็สามารถไปทางสวนได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมาก ตรงนี้คือถ้าจะทำเป็นที่แบบพักผ่อนหรือนั่งทำงานเนี่ยก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ จากห้องนอนนะครับเป็น Master Bedroom นะครับ หลังนี้จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะครับ ส่วนแรกที่เราจะเจอนะครับ มีการบิวนะครับเป็น walk-in closet นะครับ มีบานปิดอยู่ด้านนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว และโซนถัดมาครับจาก walk-in closet เนี่ยเราจะมาเจอในส่วนแรกนะครับ ก็คือห้องน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีการตกแต่งไว้เนี่ยคือนั่งชิลๆอาบน้ำแบบโอ้โห happy มากนะครับ ใหญ่เลยทีเดียว แล้วก็มีทั้งแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ ตรงนี้เป็น shower ด้วยนะครับ ห้องถัดมาครับ คือบ้านต้องบอกว่ากว้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองนะครับ ค่อนข้างใหญ่ไม่แพ้ Master Bedroom นะครับ ตัวนี้ก็จะมี built-in ไว้ครบ มีที่นอนมีเตียงไว้นะครับ มีการกรุผนังไว้อย่างสวยงามนะครับ และที่สำคัญตัว VIVE เนี่ยมีข้อดีที่ผมก็ชอบเองโดยส่วนตัวนะครับ จะเป็นตัว grille ตัวนี้สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีปุ่มอยู่นะครับ เนี่ยครับก็จะมีบานกริลที่สามารถปิดเปิดเพื่อเพิ่มความ privacy ได้นะครับ น่าสนใจนะครับ ตรงนี้นะครับก็ในห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ค่อนข้างชอบนะครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วยนะครับ มีช่องแสงนะครับ ให้บรรยากาศที่ดีมากๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนหน้าบ้านนะครับ เป็น walk-in closet ต้องบอกว่าใหญ่มาก และก็สูงมากๆนะครับ ถึงเพดานเลยนะครับ บางทีของบางอย่างที่เราใช้ไม่บ่อย กระเป๋าเดินทงเดินทางแล้วก็สามารถเอาไปเก็บข้างบนก็ได้นะครับ ตรงนี้โซนพวกนี้ก็อาจจะเป็นของที่เราใช้บ่อยหน่อย เสื้อผงเสื้อผ้าต่างๆนะครับ การตกแต่ง built-in เนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ จะมีแอร์แยกในส่วนนี้ให้ด้วยนะครับ โอเค เรามาดูในห้องนอนสุดท้ายกันครับ ที่อยู่ใกล้กับห้องนอนที่สองนะครับ ในหลังนี้ก็ถือว่ามีพื้นที่ใช้สอยอยู่ในระดับ สามร้อย ตารางเมตรเนี่ย เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีเตียงขนาด หก ฟุตนะครับ แล้วก็มีตู้บิวไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็มีทั้งกริลไฟฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้นะครับ ก็ถือว่าครบครัน คือในห้องนอนเนี่ยทุกห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะบิวไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ตู้สามารถเก็บของเสื้อผ้าต่างๆได้นะครับ มีลิ้นชักก็คือบิวไว้อย่างดีนะครับ เป็นแบบ high gloss ทั้งหมด ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ พาไปชมรอบๆแล้วนะครับ ดูน่าสนใจนะครับ ถ้าใครนะครับที่สนใจและอยากจะได้บ้านนะครับ สวยๆ ในทำเลดีๆ คุณภาพจาก Land and House ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากมาดูบ้านหลังจริงนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผมเจรัฐกิจจาก Winner Property ครับ สวัสดีครับ